นะครับตอนนี้มาพูดถึงสาวใหม่ดาวิกากันดีกว่าครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีหลายคนเห็นว่าเออเธอก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊นะแต่ว่าสามารถเรียกแบบช่างกล้องเข้าไปลุมถ่ายได้เยอะมากแล้วก็มีการแต่งหน้าสบายๆใสๆบางทีก็มัดผมทำหน้ามาบ้างอะไรแบบนี้ก็เลยมีคนออกมาบอกว่าเฮ้ยก็เธอเนี่ยไม่ต้องเอ่อเธอเนี่ยไม่ต้องโป๊ก็สามารถแบบว่าดังได้แล้วก็สวยได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปของเธอกันดีกว่าครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้นะครับถือได้ว่าเป็นนาทีทองของเธอคนนี้เลยจริงๆเลยครับสำหรับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาครับตอนนี้เนี่ยก็รับงานบ่อยนะครับโกยเงินเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องเลยถึงจะได้รับทรัพย์นะครับจากงานอีเวนต์เยอะแต่ว่าเธอก็บอกว่าก็จ่ายไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าก็มีการลงทุนไปกับธุรกิจใหม่ที่กำลังจะเปิดในเดือนเมษายนนี้โดยใหม่นะครับบอกว่างบประมาณนี่ก็บานปลายไม่ใช่เล่นเลยนะครับส่วนเรื่องงานตอนนี้ก็กำลังเต็มที่ธุรกิจก็ไม่บกพร่องเรื่องความสวยก็ยังไม่น้อยหน้าไปกับใครเช่นกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ต่างยืนยันนะครับว่าใหม่ดาวิกาไม่โป๊แต่สวยหรูและก็ดูแพงได้ครับ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่า มันเป็นเกียรติเนาะที่ที่ที่คนคิดอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ ให้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องแต่งตัวโป๊ก็สวยได้อะไรเงี้ย ถึงแม้จะไม่โป๊แต่ว่าไม่ได้แปลว่าใสๆนะคะ เราก็สามารถ เป็นแนวเท่ก็ได้แนว street ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ผู้หญิงมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเผยอะไรมากเกินไป ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเป็นตัวเองได้เต็มที่ค่ะ ก็แล้วแต่อารมณ์บางวันก็ขี้เกียจก็ใส่กางเกงยีนบ้าง ใส่เสื้อยืดบ้างก็มีเหมือนกัน บางวันอยากจะแต่งตัวเต็ม ก็จะหยิบเสื้อผ้าแบบชิ้นโปรดมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าโป๊ถ้าโป๊มากเป็นเซ็กซี่ก็จะแอบไปแบบตามงานตามโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีผลต่อการรับงานเซ็กซี่ไหมคะ
เออหนูคิดว่า ไม่น่าจะมีผลนะคะ เพราะว่า งานเซ็กซี่ก็มีติดต่อเข้ามางานที่เป็นแนวปกติก็มีติดต่อเข้ามา
เราเลือกรับยังไงคะงานที่เซ็กซี่บางทีมัน
จะมีผู้ใหญ่สสสกรีนงานให้ก่อนค่ะว่าควรจะรับหรือไม่รับค่ะเซ็กซี่ได้แค่ไหนเท่าที่เห็นกันเลยค่ะ <laughs> ใช่เท่าที่เห็นกัน ก่อนที่จะหนูจะได้ไปถ่ายเพราะคุณคุณแม่จะรับรู้ตลอดว่าถ่ายอะไรยังไงค่ะแล้วค่อยรอดผ่านมาแล้วหนูค่อยไปทำงาน สิบแปดนี้เปิดแล้วค่ะ สิบแปด เมษาค่ะ ก็จัดสวนอลังนะคะ จัดสวนเต็มที่มาก แล้วก็ขนมคัดสรรที่ที่อร่อยจริงๆ แล้วก็เป็นมีเมนูที่หลากหลายมากๆนะคะ ก็อยากให้ไปลองชิมกัน ก็ตั้งใจมากๆ ทุกอย่างผ่านสายตาของใหม่หมดทุกอย่างเลยค่ะ หลังๆเริ่มเครียด พอตอนแรกเราเราเหมือนเด็กเราทำด้วยใจรักใช่ไหมคะ พอไปไปมาๆมันเริ่ม คือใจรักอะได้ แต่ว่ามันจะต้องมีกระบวนการมีขั้นตอนต่างๆ คุมคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่ใหม่ต้องเรียนรู้ ทุกอย่างตอนนี้ไปได้ดีนะคะ ทุกอย่างมันเหมือนตามที่คาดฝันไว้เลย ถึงแม้ว่า เราไม่ได้ตั้งเรื่องผลกำไรอะค่ะ แต่ว่าทุกอย่างมันตามที่เราฝันเลยทั้งสวนทั้งเมนู ทั้งทุกอย่างเราไปลงไปจัดเอง
ส่วนเรื่องงานภาพยนตร์ของใหม่ที่หลายคนถามหาเธอก็แอบแย้มมาแล้วค่ะว่าปลายปีนี้มีให้เห็นแน่นอนแต่ว่าจะเป็นแนวไหนนั้นก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะ
เพราะว่าที่เขาบอกว่าสวยหรูดูแพงได้โดยที่ไม่ต้องโป๊เนี่ยก็น่าจะเป็นจากงานสุพรรณหงส์ที่ตอนเธอใส่ชุดดำนำผมหน้าม้าเรียกว่า ทุกคน มีแต่คนพูดถึงอะ
อุ้ยสตันเลยนะสวยมากเลยนะลุคนั้นน่ะ
มันสวยสวยจริงๆวันนั้นไปสุพรรณหงส์ทำไมไม่ได้เจอก็ไม่รู้
แน่
นึกว่าจะแบบไปยืนรอหน้างาน <laughs> ครับ
เออแต่สวยจริงนะคะยินดีด้วยก็ก็ร้านใหม่นี่แอบเห็นตาม
สวยจริงสวยจริง
Instagram อยู่ก็จะแบบมีพวกกาแฟขนมอะไรต่างๆนะคะบรรยากาศดูดีทีเดียวถ้ายังไงเดี๋ยวติดตามน่าจะมีไปเก็บภาพเนาะวันเปิดร้านนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ